ด้ามดาบจะเป็นสีดำแดงนะครับคมดาบเป็นดำแดงครับ <laughs> มึงนึกว่ากูไม่รู้เลยไงสัตว์ ชูซุยมันดาบดำไม่ใช่หรอครับ เออ กูรู้มันดาบสีดำไอชิบหาย เกือบเหมือนละ ไม่เหมือนตรงเหล็กและสีของดาบตรงที่คั่นด้วย เออ กูแล้วกูก็บอกแล้วว่ากูรู้ เข้าใจไหมกูรู้ เออ กูรู้ และไอ้ตรงที่ขั้นหนึ่งบอกเขาไม่เรียกที่คั่นไอสัตว์เขาเรียกว่าซือบะเข้าใจไหมซือบะ ที่จริงต้องเป็นสีดำนะ <laughs> วันนี้แหละมึง สีดำใช่ไหมมึงอยากได้สีดำมากใช่ไหมเออ เดี๋ยวมึงรอดูไอสัตว์ แค่นี้แหละ พวกมึงถามกันมาเยอะใช่ไหมทำไมดาบโซโลไม่เป็นสีดำ เดี๋ยวจะจัดให้ดู สีดำใช่ไหม ดาบโซโลของจริงต้องเป็นสีดำใช่ไหม ถึงจะพอใจพวกมึง เข้าใจไหม เดี๋ยวกูจะทำให้ดู
ชอบหี
อันดับแรกสิ่งที่เราต้องมีในการทำให้ดาบโซโลกลายเป็นดาบเคลือบฮาคิสีดำ หนึ่งต้องมีดาบโซโลที่ไม่เป็นสีดำ สีสเปรย์ สีดำ ดูซิว่าถ้าเกิดว่าพ่นไปเนี่ย มันจะเป็นฮาคิเหมือนพวกมึงชอบกันไหมฮะ ดาบโซโลสีดำใช่ไหมเดี๋ยววันนี้กูจะจัดให้พวกมึงดู คอมเมนต์กันมาเยอะเหลือเกินทำไมไม่พี่ไม่เป็นสีดำครับทำไมพี่ไม่เป็นสีดำครับดาบโซโลต้องเป็นสีดำสิ เออวันนี้กูจะทำสีดำให้ดูชิบหาย เออ พอใจของมึงแล้วนะ เนี่ย มาเริ่มทำกัน โอเค อันนี้รอบที่หนึ่ง สีดำละเห็นไหมดาบโซโลอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาอีกข้างหนึ่งข้างนี้ดำละ เห็นไหมดำแล้วแป๊บเดียวเอง ข้างนี้ยังขาวอยู่ เดี๋ยวเราพ่นอีกข้างหนึ่งให้มันดำอีกข้างกัน โอเค ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะเอา ดาบเนี่ยไปตากให้แห้งกัน เดี๋ยว ผมดูครับว่ามันจะเป็นไงนี่เห็นไหมดำแล้วเห็นปะ เอเคไอ้เหี้ยแม่งสวยว่ะ มันไม่เหมือนดาบโซโลมันเหมือนดาบในดาบพิฆาตอสูรน่ะเขาเรียกดาบอะไรนะดาบนิจิรินนะของพระเอกอะ ที่แบบใช้ปานวารีอะไรพวกเนี้ย โอเคเดี๋ยวเอาไปตากให้แห้งกันนะครับผม ตอนนี้มันสีมันยังเปียกอยู่นะเอาไปตากให้แห้งกันครับเดี๋ยวไปดูกัน เจ๋งไหมผมว่าเจ๋งนะไปดูกัน ไหนไหนไหนแห้งหรือยัง อันนี้ก็ผ่านมา10 นาทีแล้วนะครับ โอ้แห้งแล้วแห้งแล้วนะครับ น่าจะแห้งแล้วแหละแต่ดูแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่นะครับ แห้งอยู่แห้งอยู่ ดูนะครับ ดูแป๊บนึง นี่ดาบเคลือบฮาคิไม่ละมึง สะใจกันแล้วใช่ไหม <laughs> นี่ ดาบชูซุยเว้ยนี่เห็นไหม เนี่ยดาบชูซุยนะครับผมดาบโซโลเนี่ยเคลือบฮาคิเรียบร้อยเห็นไหมมันดึงฮาคิไปดึงฮาคิดึงฮาคิผมไปไม่ไหวแล้วล้อเล่นล้อเล่น <laughs> โอเคก็ แหมมันเจ๋งว่ะนะครับผมว่าใช้ได้นะ ถึงสีมันจะติดไม่ทนก็เถอะฮะก็ขำๆนะ อย่าไปทำตามนะทุกคนถ้าใครมีดาบดีๆก็อย่าไปทำตามแบบผมนะอันนี้ดาบมันเก่าแล้วนะผมสามารถเล่นได้แล้วนะครับ คือไม่ค่อยได้ใช้เลยครับเก็บเฉยๆเดี๋ยวก็ ผมต้องไปขัดออกอีกแหละสีพวกเนี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวไปถ่ายแบบเขาเรียกอะไรวะถ่ายให้มันสวยๆเก็บภาพนิดนึงนะครับ สวยๆเลยไหนๆก็ทำสีแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับถ่ายแบบเท่ๆเลยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่ต้องกดแชร์หรอกกดไลค์พอนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าเป็นยังไง อยากให้ทำอะไรอีกเกี่ยวกับดาบโซโลนะครับผมมึงอยากจะให้เป็นสีแดงสีทอง สีเขียวสีม่วงก็ว่าไปเดี๋ยวจะหาสเปรย์มาพ่นให้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคำหยาบในคลิปเนาะก็ เอาแบบเอาเฮฮาอย่าไปคิดมากครับผมอย่าไปซีเรียสอย่าไปอะไรนะครับก็ปกติไม่ใช่คนอย่างนี้นะมั้ง <laughs> ก็โอเคครับผมสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ผมกด subscribe ผมด้วยครับช่อง WaiRoon GaRe นะเดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆมาแจมอีกนะผมนี่ผมได้เพิ่งได้ทำนะวิดีโอ ก็มันทนไม่ไหวเนาะที่ คนเขาคอมเมนต์มานะครับผมก็เลยจัดแม่งเลยนะครับผมโอเค พูดมากละ เราปิดคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ see you again.